วันนี้เรามาอยู่กับแมปที่อ่าต้องให้เราเล่นนะครับผมเล่นเป็นนายพรานแล้วก็อ่าเป็นสัตว์ในสวนสัตว์นะครับผมที่หนีจากนายพราน มาดูมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม มัน คุณแล้วตัวยังใหญ่โอ้ยเขาเห็นเลยเหรอ เอาเอาเอาเขาเขาไม่เห็นเราจริงดิ <laughs> ตัวใหญ่มาก เพราะว่าที่ที่น่ากลัวที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วไม่มีอะไรเราคิดไปเองน้อง อุ้ยมันกระโดดกระโดดขึ้นได้ปะ หมอบ เขาไม่เห็นเราใช่ไหมอ่ะ <laughs> น่ากลัวมากกอริลลาตัวโคตรใหญ่แล้วเราจะจูงยังไงอ่ะ โอ้โห ดูครับ <laughs> มีตัวบนนู่นเลยเฮ้ยลากมาทำไมอะน้อง น้องอย่าลากมา น้องอย่าลากมาพี่โดนพี่โดน โอ้ยเขาเห็น อะไรน้อง ไม่มีแถวเนี้ย จะมีได้ไงอ่ะ เออ มัน มันกอริลล่าต้องจูกไว้ก่อน <coughs> เหลือกี่ตัวเราเราจูกแถวบ้านเราก็ได้นะถ้าอย่างเงี้ยอุ้ยเขาอยู่ที่สูงแล้ววะเขาหานะ เหลืออีกสามตัว เฮ้ย โดดไปเลยอีกสามสิบเลยอีกสามสิบวิ อย่าอย่าล่อมาน้องอย่าล่อมา เดี๋ยวชนะเลย โอ้ตัวใหญ่มาก <coughs> ยี่สิบวิอ่ะยี่สิบวิน้องจุกก่อนนะน้อง อ่าสิบสี่ อุ้ยอุ้ยเขาจุกว่ะ เฮ้ยเขาจุกจุกจุกอยู่ เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น <laughs> โอ้โห โอ้ชนะรถรถตัวตัวอย่างเงี้ยนะชนะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหได้เป็นมดอย่างนี้ได้มดอย่างนี้น้องไม่ชนะแล้ว <laughs> ไม่ชนะแล้วพี่มันมด โอ้น้องจะเอาอะไรมาสู้พี่ น้องจะเอาอะไรมาสู้พี่ก่อนเนี่ยพี่เป็นมดเนี่ย ฮะ โอ้โห ดูยังไงมันก็ชนะตาเนี้ย <coughs> เฮ้ยเขาสเปรย์ยิงอะไรวะน่ะ โอ้โหตัวอย่างเล็กครับคุณแล้วคุณดูดิเขาจะชนะเราได้ยังไงวะ โอ้เขาจะชนะมิวได้ยังไงโอ้โห เลย โอ้โหเป็นมดนี่อย่างสบายครับสบายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ยฮะ นะมิวฮะ โอ้อะไรมันจะสบายขนาดนี้ สามสิบวินะชิวนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โห อุ้ยได้เป็นปลาโอ้โหได้เป็นปลาเป็นปลาเป็นปลา เป็นปลาแต่ว่าอยู่ อยู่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 ตรงไหนดีวะเนี่ยปลาเนี่ย อ่าผมอยู่บ่อ เนียนไหมอ่ะ ไม่เนียนหรอ ผมเป็นแค่ปลาตัวน้อย <coughs> เขาไม่เห็นเราใช่ไหมอะ อยากเห็นนะ เฮ้ย เอาปลาตัวน้อยคุณ ผมเป็นแค่ปลานะครับผมเป็นแค่ปลาจริงๆ <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เนียนเหรออันนี้เนียนเหรอเนียนเนียนเหรอ โอ้ ไม่เนียนน้อง เฮ้ยแต่ผมเนียนว่ะ เฮ้ยเขาไล่ยิงหมดเลยอ่ะ เขาไล่ยิงหมดเลยอ่ะแต่เขาไม่เห็นนะ ไม่น่าเห็นนะ เขาไม่น่าเห็น เขาไม่เห็น อุ้ยเป็นไปได้เหรอ <coughs> เฮ้ย เฮ้ยเขาไม่เห็นมิวนะน่ะ อย่านะ พูดดูดิผมรอด ไปรอดเฉยนะเนี่ยถ้าอย่างนี้คือ อย่างนี้เราเราจะชนะหรือเปล่า เราเราจะชนะหรือเปล่าเราเป็นปลาที่ติดซอกหินอย่างเงี้ย เอามา โอ้โหโอ้โหจุกจุก แรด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 ล้มไปแล้วฮะ เออแต่คนนี้เขาไล่ยิงหมดเลยอ่ะเขาเขาไม่ เขาหนีไปนู่นแล้วอ่ะ สิงโตสิงโตวิ่งไปนู่นละ ห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วก็ออกกันดิ โอ้โหเราเป็นปลาครับผมดุกดิกเราซ่อนตัวได้เทพมาก เฮ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ยเขาเห็น น้อง ไม่เห็นพี่หรอก เฮ้ย เห็นเป็ดเลยนะพี่เป็นห่าน โอ้โหแล้วมันโอ้ยตัวตัวยังใหญ่ โอ้น่ากลัวจัดอ่ะเออดูดิ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีหรอกมันจะมีได้ไงอ่ะ อันนี้เป็ดนะไม่มี ต้องอย่าให้เขายิงนะ ปล่อยปล่อยเขายิงไปเขายิงไปเฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นวะเขาไม่เห็นวะ ไม่เห็นวะ ไอ้น้องโอ้ตัวยังใหญ่แล้วมันไม่เห็นได้ยังไงวะ เฮ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ นั่งไงอ่ะอุ้ยแล้วอย่ามาอยู่ด้วยกันดิ อย่างงี้เขาเห็นดิ โอ้เลี้ยงน่ากลัวตัวยังใหญ่อ่ะ เฮ้ยมันหมอบยังไงอ่ะ อ๋อกดสีเพื่อหมอบ กลับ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  กลับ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  อ่าเป็นเป็ด หืมหืมหืม พี่ พี่โหดน้อง อ่าพี่เป็นเป็ด จะมียั่วยุด้วยเหรอยั่วยุคืออะไรอ่ะ เอา เอาเอา ยั่ว ยั่วเพื่อนได้ปะล่ะ มันยั่วเพื่อนได้ปะล่ะเฮ้ยเขามาว่ะ เฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเราหรอก ไม่เห็นเราหรอก เฮ้ยเขาไม่เห็นเราวะเขาไม่เห็นเราวะ โอ้ตัวโคตรใหญ่อะมาดูโดนยิงโดนยิง อุ้ยเขาเขาจุกอยู่อะคุณ อะ เอาไหมนะฮิปโป เฮ้ยอย่าอย่าลากมาดิ โอ้ยอย่าลากมาเอ้ยโอ้โหเหลือนิดเดียว แมปอันนี้คือเราได้เป็นม้าลายม้า อ่าม้าลายอยู่ในแมปนี้มันจะ <laughs> มัน โอ้โหโดดต้นเตรียมเลย เรา เราหา เฮ้ยมีที่บั๊กมีที่บั๊ก โอ้มันบั๊กไม่ได้อ่ะโอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ยไหนยีราฟเหมือนเราเหรอ เราเป็นยีราฟนะ อุ้ยทำไมยีราฟเขามี ใส่หมวกด้วยอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะคุณ อุ้ยตัวอะไรมันบินมันลอย แต่ถ้าเราขึ้นไปข้างบนบ้านได้แล้วก็ ยีราฟมันจะไปอยู่ข้างบนทำไมมันไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อันนี้คือ คนละแผนคนละแผน อยากไปน้องน้องไม่เห็นพี่หรอก พี่ตัวเล็กจะตาย เขาหาอยู่วะ โอ้โอ้อย่าอย่า อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยจุกจุกจุก อะไรน้อง อุ้ยโอ้โอ้ ยังไม่ชนะเลย โอ้ลอยเลย